ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีทั้งหลายครับ ผมรู้นะว่าพวกคุณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นกดเข้ามาดูคลิปนี้เพราะรู้จักเกมนี้ และใช่ผมกำลังจะพาพวกคุณไปรู้จักเกม Limbus Company
Limbus Company!
โอเคครับ ซึ่งบางคนที่รู้แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้ว่า Limbus Company เนี่ยคือเกมที่ถูกพัฒนาโดยค่าย Project Mo นะครับ ซึ่งค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายเกมเดียวกันกับ Library of Luna และก็ Lobotomy Corporation นะครับ
I love you.
ซึ่งผมก็ขอแนะนำว่าให้ไปเล่นสองเกมนี้ก่อนด้วยก็ดีนะครับนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องของ Lobotomy Corporation กับ Library of Luna แอบแฝงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ซึ่ง Limbus Company เนี่ยเป็นเกมกาชา Turn Based อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ตามสไตล์ค่าย Project Mo นะครับ เนื้อเรื่องโคตร dark เอาละครับ เราก็เล่าอะไรมาพอสมควรแล้วครับ งั้นเรามาเข้าเนื้อเรื่องหลักกันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยมีชื่อว่าดันเต้นะครับ แต่ว่าดันเต้เนี่ยมีหัวเป็นนาฬิกานะครับนะ แล้วก็ความทรงจำหายไปนะครับนะ แต่ว่าดันเต้ของเราเนี่ยเป็นผู้จัดการของ Limbus Company ในแผนกที่เราอยู่นะครับนะ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือการออกโลดแล่นไปใน The City นะครับนะ แล้วก็เก็บกู้ Golden Bough นะครับ ซึ่งระหว่างทางการเก็บกู้ Golden Bough เนี่ยก็จะมีอดีตของเหล่า Sinner แต่ละคนนะครับนะ ซึ่งก็จะมีอะไรบ้างก็ไปหาเล่นเอาเองนะครับนะ
You act like you're so fucking tough. Like, look, I'm just trying. That's what you literally fucking sound like.
เอาละครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับเหล่าคนบาปกันเลยดีกว่านะครับนะ เริ่มด้วยคนแรกนะครับ
We want your love, isn't that enough? Isn't that enough? Your king is perfect love, isn't that enough? Isn't that enough? Again and again, you lock me down.
มาเริ่มกันที่คนแรกครับ ยีซางนะครับนะ ซึ่งยีซางเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดน้อยครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นมันสมองของกลุ่ม Limbus Company เลยนะครับนะ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามยีซางได้นะครับ เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่พูดรู้เรื่องนะครับนะ ไม่เหมือนกับฟอลนะครับนะ
알겠어?
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกับคนบาปคนที่สองกันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งเธอก็คือ False นะครับนะ ซึ่ง False เนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับนะ แล้วค่อนข้างที่จะฉลาดเลยนะครับ คือที่ผมบอกว่าแปลกคือนางเนี่ยพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่น
連れていて切
ไม่บอก
아, 바깥이 소란스러워서 말일세. 주도라니.
เอาละครับซึ่งคนบาปคนที่สามของเราเนี่ยคือดองคิโอเต้นะครับนะซึ่งสำหรับนางคนนี้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะดังเลยนะครับนะเพราะนางเป็นหน้าเป็นตากับเกมเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนางเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณเจอแต่หน้านางแน่นอนครับนะ แล้วก็นิสัยของนางเนี่ยนางเป็นคนที่มีนิสัยจะร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะ แล้วก็คอยหาเรื่องมาให้เวอร์จิเลียสปวดหัวด้วยตลอดเลยนะครับนะ
Five hundred cigarettes. Five hundred cigarettes. Five hundred cigarettes. We must have more. Five hundred cigarettes.
เอาละครับก็มาถึงเอ่อคนบาปคนที่สี่เลยนะครับนะซึ่งนางคือริวชูนั่นเองนะครับนะ ซึ่งริวชูเนี่ยมีนิสัยแบบว่าชอบพูดแบบคำย่อๆนะครับนะซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับรวมถึงผู้เล่นเองนะครับยกเว้นซิบักซินแคร์นะครับนะ แล้วก็นางเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ติดบุหรี่ด้วยนะครับนะ
음, 좋은 요 리법이었군. 이제 쓸만해졌군.
เอาละครับงั้นเราก็มาเริ่มกันที่คนบาปคนที่ห้ากันเลยดีกว่าครับซึ่งก็คือเมอร์ซองครับซึ่งเมอร์ซองเนี่ย นิสัยของเขาก็คือแบบว่า จะจะเป็นคนปกติก็ไม่ใช่จะเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่เชิงนะครับผมอธิบายไม่ถูกจริงๆนะครับคนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าผมจะให้คลิปนี้ยกตัวอย่างแทนแล้วกันนะครับนะ
젠장 답답하네. 아무나 좀 먹어보란 말이야!
이, 이번에 본인은 정말 아무 짓도 하지 않았어. 어, 베르길리우스 나리가 혹여나 책임을 묻는다면.
전
뭐, 뭐?
전반적으로 간이 잘못되었다. 닭고기를 적절하게 익히지 못하여 비린내와 잡내를 잡는 것에 실패했고 소스는 지나치게 걸쭉해서 깊은 맛이 나지 않는다. 닭고기를 너무 들쭉날쭉히 토막냄으로써 사용자의 입맛을 돋구지 못한다.
뭐, 이, 이거 미쳤어? 말 다 했냐?
She looks so lovable. What anime? He. No! No!
เอาละครับสำหรับคนบาปคนที่หกนะครับซึ่งก็คือหงลู่นั่นเองครับโดยหงลู่เนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นคนชิวๆนะครับนะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถยิ้มได้ตลอดเวลาเลยนะแล้วก็หงลู่เนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสัยมากๆเลยนะครับนะขี้สงสัยจนขนาดที่แบบว่าแบบมีคนบางคนในกลุ่ม community นะครับเอาไปทำเป็นทฤษฎีเลยนะครับนะว่าหงลู่ที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะครับนะ
So I'm gonna play Wuthering.
부탁이야, 캐서린. 차라리 내 앞에 나타나서 나를 찢어 놓아줘. 나는 네 눈을 보면서 죽어갈 테니. 내가 네 마음을 찢은 게 아니야. 네가 네 마음을 찢은 거야. 내 마음을 찢으면서 내 마음까지 찢어놓은 거야.
เอาละครับสำหรับคนบาปคนที่เจ็ดนะครับซึ่งก็คือฮีทคลิฟนะครับนะซึ่งฮีทคลิฟเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะหัวร้อนหัวรุนแรงนะครับนะเอะอะไรก็ใช้แต่กำลังนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มปรับปรับปรุงตัวดีขึ้นนะครับนะแต่ว่าแบบสมัยเขาหัวร้อนเนี่ยเขามักจะมีปากเสียงกับอิสมาเอลค่อนข้างบ่อยนะครับนะบ่อยจนขนาดที่ว่า community นั้นต้องต้องสร้างเรือให้สองคนนี้เลยนะครับนะ เอาละครับก็มาถึงคนบาปคนที่แปดแล้วนะครับนะซึ่งคืออิสมาเอลนั่นเองนะครับนะซึ่งอิสมาเอลเนี่ยเป็นคนที่ดูปกติแล้วก็น่าสงสารในเวลาเดียวกันนะครับนะเพราะอิสมาเอลเนี่ยนางเป็นกระสอบทรายของกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่านางเนี่ยโดนโดนส้นตีนบ่อยมากนะครับนะเวลาแบบมี fight กันนะครับนะซึ่งเวลานางหัวร้อนเนี่ยนางก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับสำหรับคนบาปคนที่เก้านะครับนะซึ่งก็คือโรย่านะครับหรือโรเดียนนั่นเองนะครับนะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างจะ friendly มากๆเลยนะครับนะแถมติดการพนันมากๆเลยนะครับนะแถมโรย่าเนี่ยชอบไปตั้งชื่อเล่นให้คนอื่นด้วยนะครับนะ
Like there's like you can't even react that fast.
Oh, lift up Dante! Dante with the header!
เอาละครับก็มาถึงคนบาปคนที่สิบแล้วนะครับซึ่งคนบาปคนที่สิบของเราเนี่ยก็คือดันเต้เองนะครับนะซึ่งดันเต้เนี่ยในช่วงแรกๆเขาจะถูกบูลลี่โดยเหล่าคนบาปค่อนข้างบ่อยนะครับนะแต่หลังๆคือก็คุมงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะ แล้วก็ตัวของดันเต้เนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยครับคนอื่นเขาจะฟังไม่ค่อยออกนะครับนะยกเว้นพวกเหล่าคนบาปนะครับนะแล้วก็จะมีคนบางประเภทด้วยนะครับนะ
No, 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 no! Wait, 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 wait! Wait, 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 wait!
เอาละครับสำหรับคนบาปคนที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งคือซินแคลร์นั่นเองนะครับนะซึ่งซินแคลร์เนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างจะขี้อายขี้กลัวนะครับนะโอ้แล้วก็นะครับซินแคลร์น่ารักนะครับ
I can't
เอาละครับสำหรับคนบาปคนที่สิบสองนะครับซึ่งคือโอติสนั่นเองนะครับนะซึ่งโอติสเนี่ยเธอเป็นคนที่แบบว่าคลั่งไคล้ในตัวดันเต้มากครับหรือเรียกง่ายๆว่า simp นั่นเองนะครับนะซึ่งถามว่าทำไมครับนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเธอเคยเป็นทหารมาก่อนนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งเธอก็เป็นคนที่เคร่งในเรื่องกฎระเบียบด้วยนะครับนะ โมลี โมลี 私をしと私を決勝の我を全部けเอาละครับก็มาถึงคนบาปคนสุดท้ายแล้วนะครับนะซึ่งคนบาปคนสุดท้ายก็คือเกกอนั่นเองนะครับนะพ่อหนุ่มแมลงสาบของเรานะครับซึ่งเกกอเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างจะ friendly รองลงมาจากโรย่านะครับนะแล้วก็เออเป็นคนที่มีนิสัยติดบุหรี่เหมือนกับริวชูเลยนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะเกกอมีแขนเป็นแมลงนะครับซึ่งแขนเป็นแมลงเนี่ยเนี่ยเป็นอาวุธที่ดีเลยนะครับนะสำหรับเกกอแต่ว่าเกกอก็ไม่ค่อยชอบนะครับนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เอาละครับส่วนคนอื่นนอกจากพวกเหล่า Sinner แล้วเนี่ยก็จะยังจะมีพวกคนที่เป็นไกด์นำทางแล้วก็คนขับรถอย่างเวอร์จิเลียสแล้วก็ชาลอนนะครับนะแล้วผมขอเริ่มจากเวอร์จิเลียสก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งเวอร์จิเลียสเนี่ยเป็นหนึ่งใน Fixer เกรดสี่นะครับนะซึ่งเวอร์จิเลียสเนี่ยมีหน้าที่เป็นไกด์นำทางแล้วก็คอยดูแลสถานการณ์ในรถบัสนะครับและถ้าหากว่าสถานการณ์มันเกินเลยจริงๆพี่แกก็จะลงไปสู้ด้วยนะครับนะ เอาละครับมาต่อกันที่ชารอนกันเลยดีกว่านะครับนะซึ่งชารอนเนี่ยมีหน้าที่เป็นคนขับรถนะครับนะซึ่งนางก็มีนิสัยที่ค่อนข้างที่แบบชอบขับรถเร็วแล้วก็ไม่ค่อยดูแผนที่นะครับนะแต่นางก็มีนิสัยค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับนะ ทุกท่านครับยังจำได้ใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยเคยบอกว่า Limbus Company เนี่ยเป็นเกมกาชา turn-based นะครับนะ <coughs> ซึ่งผมจะมาเริ่มพูดกันที่กาชาก่อนเลยนะครับนะซึ่งกาชาเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับนะ โดย rate ของสามดาวเนี่ยถึงแม้มันจะดูออกยากนะครับแต่มันก็ไม่ได้ออกยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะแต่ถ้าหากว่าคุณเกลือจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถเอาเศษ ไปแลกกับตัวละครที่คุณอยากได้ได้นะครับนะ ครับมาในส่วนของการเล่น gameplay นะครับนะซึ่ง gameplay เกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับนะเพราะมันเป็นเกมที่เกี่ยวกับการทอยหัวก้อยนั่นเองนะครับนะ ซึ่งหรือก็คือเน้นดวงนั่นแหละครับ <coughs> ใช้ดวงในการเล่นนั่นนะครับนะ อยู่ที่ดวงเลยครับคุณจะทอยหัวได้หัวได้หัวได้ก้อยครับซึ่งตัวละครบางตัวเนี่ยก็ต้องใช้ เหรียญหัวมันก็เหรียญก้อยนะครับในการเล่น แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องดวงดีหรือดวงไม่ดีแล้วนะครับนะเพราะว่า damage ส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ค่าสตินะครับหรือว่า sanity point นั่นแหละครับนะ โอเคครับมาในส่วนของเอ่อการฟาร์มเพชรหรือว่าลูเนซี่นะครับนะหรือว่าก็คือดอกกุหลาบสีแดงๆนั่นแหละครับนะ ก็เพื่อนๆก็ไปหาลงด่านพวก story ไม่ก็อีเวนต์ก็ได้นะครับนะหรือมันก็ไปลงเอ่อพวก Mirror Dungeon นะครับนะ ถามว่า Mirror Dungeon คืออะไร Mirror Dungeon คือ dungeon นะครับนะ สามารถลงได้หลายสัปดาห์หรือไม่ก็ทุกวันเลยครับแต่ผม แต่สุดผมเนี่ยลงหลายสัปดาห์นะครับนะเพราะมันได้เพชร เอ่อสัปดาห์ละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะ หรือไม่ก็ไปลงเรียวเวก็ได้ครับคอนเทนต์ end game สำหรับคนที่เกษียณแล้วนะครับนะ อ่าครับสำหรับเอ่อ community Limbus Company นะครับนะผมว่ามันเป็น community ที่ค่อนข้างอุ่นเลยนะครับนะเพราะว่าแบบว่าถ้าหากว่าสมมุติคุณแบบไม่มีความรู้อะไรใช่ปะถ้าคุณไปถามคนใน community ในนั้นเนี่ยเขาก็ตอบได้หมดเลยนะครับนะหรือว่าถ้าคุณอยากได้มีมเนี่ยเขาก็มีให้นะครับนะหรือว่าถ้าคุณเป็นสาย artist อยากเสพงานสวยๆเนี่ยคุณก็เข้าไปในกลุ่ม community Thailand ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะครับนะ อ่าก็จากประสบการณ์ที่ผมเล่น Limbus Company มาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าชั่วโมงเนี่ยนะครับนะก็ผมก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างมาเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับนะได้ฝึกวาดภาพเพราะเกมก็มันก็ดูสวยดีนะครับผมก็ชอบลาย art เกมอยู่นะครับนะ แล้วก็ได้เข้าสังคมพวกเกมเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าผมเนี่ยแพ้บ่อยมากเลยนะครับแล้วก็เอ่อได้สอบถาม community อะไรต่างๆบ่อยค่อนค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับนะแล้วก็ได้เพื่อนใหม่อะไรเยอะแยะด้วยนะครับนะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะมาให้คะแนนเกมนี้กันดีกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยให้ประมาณสัก แปดจุดเก้า คะแนนเลยนะครับนะเนื่องจากว่าเกมเนี้ยเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับนะแต่ว่าผมเนี่ยที่ให้ แปดจุดเก้า เนี่ยเพราะว่ามัน ยังไงอ่ะเหมือนจะเล่นยากเกินไปนะครับนะแล้วก็แบบ เอ่อบางครั้งเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะครับนะก็ต้องฝึกๆไปครับเดี๋ยวก็ได้เองนะครับนะ อ่าก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปของผมนะครับนะก็ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับนะเหมือนผมจะพูดติดขัดอะไรหลายๆอย่างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะก็นี่เป็นการทำ YouTube ครั้งแรกของผมนะครับนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับนะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบครับเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ